สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง วันนี้นะคะทางช่องจัดโปรให้กับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ โปรในวันนี้ของเราก็คือองค์ละ สองร้อย ค่ะ สองร้อย ทุกองค์ทั้งคลิปเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านใดรับ สาม องค์นะคะ จัดไปเลยนะคะ สาม องค์ ห้าร้อย นะคะ ขนมาแบบจุกๆเยอะๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้พระบ้านๆ พระเดิม พระเก็บ พระสะสมนะคะ จัดมาฝากกับทุกๆท่านแบบเต็มๆเลยนะคะ สาม องค์ ห้าร้อย นะคะ ค่ะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อท่านคิง จังหวัดตรัง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดี น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สายใต้นะคะ พ่อท่านคิงนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพ่อท่านคิงสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท่านเจ้าคุณนอ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วัดเทพศิรินทร์กทม เนื้อทองแดง สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญท่านเจ้าคุณนอ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง พระธาตุพนมช่วยไทย สภาพดีเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ กระไหลทองเต็มนะคะ สำหรับเหรียญนี้สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทอง พระธาตุพนมช่วยไทยสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปะลงสีบูชาแปะมีแต่เฮงค้าขายร่ำรวย วัดมะขามจังหวัดปทุมธานีต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค้าขายร่ำรวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญแปะลงสีสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพร สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สภาพใช้นะคะ มีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพร สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไตรมาสห้าสี่รวยรวยรวยหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยา สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ ชื่อก็ท่านดีมากเลยนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญไตรมาสรวยรวยรวยหลวงพ่อรวยนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญประหลัดขิกกบดานหลวงตาแดงวัดชัยภูมิ จังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งเสริมค้าขายโชคลาภร่ำรวย สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเครื่องรางของขลังนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงกบดานนะคะ สวยนะคะ รูปทรงก็แปลกนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญประหลัดขิกหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญกบดานสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อเพชรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อเพชรสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะ สายใต้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบกระไหลทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำสภาพดีเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังนะคะแหนบไม่หักไม่หายนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับแหนบกระไหลทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งอัตตะตะละกะโขหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอกหมายเลขใต้ฐานสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ องค์นี้ก็เดิมๆนะคะ เห็นไหมคะ หลวงพ่อพูนนะคะ วัดไผ่ล้อมนครปฐมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สภาพดีองค์นี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดขุนพลนั่งเนื้อสำริดเก่าไม่ทราบสำนักสภาพดีสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ส่วนความสูงหรือขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนนะคะ ความสูงนะคะ ฐานกว้างเกือบ สาม เซนนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เก่ามากนะคะ จะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ ค่ะสำหรับพระยอดขุนพลนั่งนะคะ เก่าไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่ สองร้อย ค่ะนะใช้นะเก็บนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ สาม องค์ ห้าร้อย จัดไป เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเก่าไม่ทราบที่นั่งรอยองค์ ฐานบัวสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ นี่ก็สวยนะคะสำหรับรูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่ทวดนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อลอยองค์ฐานบัวหลวงปู่ทวดไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะนะใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อเขี้ยวยาวหลวงพ่อหวนวัดชาวเหนือจังหวัดราชบุรีสภาพดีเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เห็นไหมคะ ตอกชื่อจังหวัดนะคะ แล้วก็มี ยันอักขระนะคะ ชื่อวัดบอกนะคะ วัดชาวเหนือนะคะ ถือว่าสวยนะคะสำหรับเสือหล่อตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเสือหล่อนะคะ หลวงพ่อหวน วัดชาวเหนือนะคะ สภาพดีองค์นี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนหล่อเก่านะคะ ข้างยันเนื้อโลหะผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านข้างนะคะจะมียันอักขระแบบนี้สองข้างเลยนะคะ ส่วนด้านในท้องวงมองไม่เห็นนะคะ สภาพใช้นะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะ มีการใช้มาบ้างเพราะดูได้จากสภาพนะคะ มีร่องรอยแล้วก็ค่อนข้างที่จะสึกมาบ้างเลยนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะ เก่าจริงนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับแหวนหล่อเก่าๆนะคะ ไม่ทราบที่สภาพใช้วงนี้ขอที่สองร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นต่อเงินต่อทองเก่าไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ค้าขายร่ำรวยโชคลาภนะคะสำหรับองค์นี้ก็สภาพใช้มาเลยนะคะนี่ค่ะค้าขายร่ำรวยนะคะ ใส่ในกระจาดเงินค้าขายรับรองนะคะเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะค้าขายร่ำรวยค่ะค่ะสำหรับต่อเงินต่อทองนะคะเก่าไม่ทราบที่เลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์หล่อเก่ากระไหลทองไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เก่ามากค่ะค่ะสำหรับเสือหล่อนะคะ เก่าไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจี้พญาครุฑกระไหลทองล้อมพลอยเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะพร้อมใช้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะสวยมากเลยนะคะ กรอบที่เลี่ยมก็สวยนะคะด้านในก็สวยองค์พระก็สวยสวยไปหมดเลยนะคะสวยเป็นทองเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับ พญาครุฑนะคะกระไหลทองหรือจี้นะคะที่ล้อมพลอยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะอย่าลืมนะคะวันนี้สามองค์ห้าร้อยนะคะโปรถูกๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งจักรี สกปลุกเสกสิบหกพิธีสภาผู้แทนราษฎรสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆเลยนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะองค์ก็ค่อนข้างที่จะโตนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเลี่ยมอย่างสวยอย่างดีเลยนะคะพลาสติกใสแจ๋วเลยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งสกนะคะสภาผู้แทนราษฎรสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธนั่งบัวเนื้อผงสีขาวนะคะหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเลยนะคะถึงจะเป็นพระเนื้อผงแต่พระก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงสีขาวนะคะสภาพดีสภาพเดิมองค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสวงเก่าไม่ทราบที่ ไม่ทราบปีสร้างนะคะสองหน้านะคะสำหรับบานนี้นะคะสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเห็นไหมคะด้านหลังก็จะมีอีกหลวงพ่อนะคะเก่ามากๆเลยนะคะสำหรับรูปถ่ายบานนี้นะคะน่าเก็บน่าใช้มากๆเลยนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อสวงนะคะสภาพดีสภาพเดิมบานนี้ขอที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเก่าไม่ทราบที่เนื้อโลหะผสมนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะไม่ทราบที่นะคะแต่เก่ามากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะนี่ค่ะ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนะคะ เก่าไม่ทราบที่สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อทวดเตารีดวัดช้างให้เก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะเหมาในบ้านมายังไงก็นำมาฝากกันแบบนั้นเลยนะคะสังเกตได้จากเลี่ยมนะคะเลี่ยมสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ วัดช้างให้สภาพดีองค์นี้นะคะขอที่สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองสมเด็จพระสังฆราชหลังยันพระครูวิเชียรบุรีลักษณ์สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ผิวสวยผิววิ้งผิว สมบูรณ์มากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะสมเด็จพระสังฆราชสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง สมเด็จพระสังฆราชหนึ่งเจ็ดงานเปิดตึกมูลนิธิวิทยาลัยสงฆ์ภาควัดศรีสะเกษหนองคายปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะผิวสวยนะคะเดิมๆผิวกระไหลทองสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะสภาพสวยสภาพเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกระไหลทองลงยาหลวงพ่อรวยเสาห้ารวยพญาไก่วัดตะโกอยุธยาสภาพดีใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองลงยาสวยๆหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะสภาพเดิมๆเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าเนื้อสามกษัตริย์หลังหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสภาพสวยเดิมใส่กรอบพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญ รัชกาลที่ห้าเนื้อสามกษัตริย์หลังหลวงปู่ทวดสภาพดีเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองลงยา จตุคามรามเทพนะคะ สภาพสวยเดิมไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้ เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชานะคะสำหรับองค์นี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะพร้อมใช้เลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะกับจตุคามรามเทพสวยๆนะคะสวยมากนะคะถ้าท่านใดเห็นตัวจริงเหรียญจริงต้องบอกว่าสวยมากนะคะที่สำคัญราคาเบานะคะสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองลงยานะคะท้าวจตุคามรามเทพสภาพสวยเดิมเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่เก้าสภาพสวยเดิมเลี่ยมเดิมซองเดิมสภาพดีมากๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะพลังแผ่นดินนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะทรงผนวดนะคะเห็นไหมคะรูปทรงเดิมซองเดิมแล้วก็เลี่ยมเดิมๆแบบนี้มาเลยนะคะถ้าท่านใดจะนำไปใช้ก็แกะ แขวนสร้อยขึ้นสร้อยได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้าเดิมๆเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านผสมแร่เหล็กไหลวัดห้วยมงคลสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ผสมแร่เหล็กไหลนะคะเห็นไหมคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้สำหรับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะจะเป็นพิมพ์ใหญ่จะมีอีกแบบอีกพิมพ์หนึ่งนะคะ แต่ถ้าเลี่ยมใช้ก็กำลังดีเลยนะคะค่ะสำหรับพระของขวัญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านผสมแร่เหล็กไหลนะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อเนื้อโลหะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะพิมพ์ก็จะเหมือนรุ่นแรกเลยนะคะเห็นไหมคะเป็นแพร เก้าจุดหนึ่ง เสาห้านะคะหลังยันพุทธซ้อนนะคะสวยจริงนะคะพระไม่ได้ใช้เลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหล่อเนื้อโลหะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะ เห็นไหมคะราคาเบามากเลยนะคะเบาๆสองร้อยนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้จัดโปรนะคะองค์ละสองร้อย สามองค์ห้าร้อยจัดไปเลยนะคะแบบราคาเบาๆค่ะถ้าท่านใดนะคะชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ